สวัสดีค่ะ Guten Tag หลังจากที่ว่าหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนวานเนี่ยค่ะ มื้อนี้หิมะก็ยังบ่ทันละลายค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีแสงแดดค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาเล่นหิมะที่สวนหลังบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านนะคะ ที่ว่าใช้ปลูกผักหน้าร้อนค่ะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง ทั้งเล่นหิมะไปค่ะ มือก็กำหิมะค่ะ จนเย็นหมดแล้วค่ะ แล้วก็สิเอาขวดเบียร์มาแช่หิมะข้างนอกนำค่ะ ให้เบียร์นั้นเย็นค่ะ นี่ค่ะ ขวดเบียร์ก็จะเป็นเบียร์ขวดขนาดเล็กนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านค่อยเอาเข้าไปนำค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนหลังบ้านก็จะขาวไปด้วยหิมะค่ะ
Wir holen Bier. Wir holen Bier kann. Ich hab kein Bier, ich hole. Kein Bier.
ขอตัวเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะ หนาวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคน